เฮ้ยมันจุ๊บกันมันจุ๊บกัน <laughs> ปลานั่นแหละคือตาของมันนะฮะ น้องชอนรู้ได้ไง
น้องชอนดูนี่สาระคดี
นี่จะเป็นปลาสร้อยนกเขากับปลาสลิดทะเลเฮ้ยดูนะฮะมันข้ามหินมานะครับดูนะฮะเดี๋ยวมันจะพ่นนะครับเฮ้ย มันมาพ่นน่ะ น้องชอนเห็นป่ะ
แล้ว
ดูดูดูมันนี่มันข้ามหินแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ครับน้องชอนก็อยู่ที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดระยองนะครับเดี๋ยวน้องชอนเนี่ยจะพาน้องๆอ่ะเพื่อนๆเนี่ยไปดูกันนะครับน้องชอนพร้อมไหม
พร้อมแล้วครับตอนนี้ เพื่อนๆตอนนี้เราก็จะกำลังเข้าไปแล้วนะแล้วเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะไปยังไง Let's go อ้าวไอ้ฟ้า
นี่นะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเป็นห้องแอร์ด้วยแล้วก็มาถึงเนี่ยโหเฮ้ยชอนนีโม่ ชอนนี่นีโม่นีโม่อยู่นี่ <laughs> เอ้าเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อนนะซื้อตั๋วก่อนนี่นะครับตอนนี้ก็นี่เป็นค่าบัตรเข้าชมนะสามสิบบาทเองยังถูกนะเดี๋ยวน้องชอนซื้อตั๋วก่อนวันนี้เรามีอาม่ากับยายมาด้วยนะครับซึ่งหกสิบนะไม่เสียสักบาทนะฮะ ไม่เสียนะครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าทางเข้าแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ จะมีสัตว์สัตว์น้ำเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
นี่นี่จะเป็นปลาสลิด หินเหลืองมะนาวนะชอน
มันจะมี
อันนี้จะเป็นปลาขี้ตังใบเรืองนะเพื่อนเพื่อน อ่าแต่ว่าในนี้มีปลาไหลมอเล่ด้วยมีใครเห็นปลาไหลมอเล่บ้างปลาไหลมอเล่มีใครเห็นบ้างไหมนะ
ปลาไหลมอเล่แบบนี้ยาวๆ
อาจจะนอนหลับอยู่
มันเห็นยัง
ใช่เหรอ
นั่นนั่นนี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อ๋อใช่ใช่ปลาไหลมอเล่เจอแล้ว
เห็นยังมันซ่อน
แล้วแล้วเห็น
มันจะตัวยาวๆนะ
อืม นี่ปลาอะไรนะชอน ไม่เหมือนปลาเหมือนปลาดอลลี่เลย
ปลาดอลลี่
ปลาขี้ตังเด็กน้ำเงินหลัง ไงยังไงปลาวัวตัวตลกดูหน้าเขา หน้าเหมือนนกแก้วอ่ะ
มันตัวแดงแล้วเหรอ
มาแล้ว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 ตัวตัวแล้ว ไม่ชัด มันไม่อยู่นิ่งเลยไหนอะนะ
ตู้นี้เนี่ยจะเป็นปลาสลิดหินเขียวแล้วก็ปลาไหลสวนนะเนี่ยดูนะปลาไหลสวนนี่หน้าหน้าตามันน่ารักมากเลยดูน้องชอนเห็นไหม
เห็นแล้ว
มัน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 อยู่ในทรายอะชอน ดูหน้าตาเขาดิ เฮ้ยตรงนู้นมีอีกตัวหนึ่ง เออ อันนี้คือปลาอะไรชอน
ไปมาเลย
ปลาไหลมอเล่ของจริงเลยอะ เฮ้ย มันกินอะไรอยู่อะ
กินไก่
กินไก่ ปลาไหลมอเล่กินไก่เหรอ
ได้
อ๋อนี่คือปลากะลังหน้างอนนะเพื่อนๆน้องชอนเห็นไหมครับ
เห็นแล้ว
นี่ดูหน้าตาเขาดิ เฮ้ย หน้าตาน่ารักมาก แล้วก็ข้างบนก็มีนะ อันนี้เป็นปูเสฉวนยักษ์นะน่ะมีหนวดโผล่มาแต่ว่าไม่หันหน้ามาให้เราเห็นนะ นี่ปลาสลิดหินเหลืองปากยาวเห็นไหม ปากมันยาวจริง ตอนนี้เรามาถึง เป็นช่วงอุโมงค์นะแล้วก็เป็นตู้ปลายักษ์ ชอดู เฮ้ย
มันคือปลากระพง
ตัวอย่างใหญ่
มันคือปลากระพงนะป๊าป๊า
นั่นปลาเก๋าเอาทอดน้ำปลาไหมชอนเราสักตัวไหมครับ
เอาเอาเอาสักตัว
กินหรือเปล่ากินหรือเปล่า กินจริงหรือเปล่าเนี่ย
จะกินปลากระพง
โอ้ปลากระพงยักษ์จะอร่อยไหมเนี่ย
จะน่าจะอร่อย
ดูดิชอนดูโอ้โหเราดูหน้าปลาเก๋าดิชอนมันแบบโอ้ยชอน เสียงมันต้องใหญ่ๆแน่ๆเลย ถ้ามันพูดได้อะนะ โอ้โหปลาเก๋ายักษ์ตัวใหญ่มากเฮ้ย เฮ้ย วันนี้เรากำลังจะลงอุโมงค์กันแล้วนะ อุโมงค์อยู่ข้างล่างน้องชอนพร้อมยัง น้องชอนเป็นอุโมงค์นะ น้ำไปเลย เฮ้ยบันไดเลื่อนเลื่อนไปเนี่ย
ไม่เลือด
<laughs> โอ้นี่คือพุงมัน ชอน โอ้ นี่ปลาเก๋า โอ้ น้องชอนมีปลาอะไรบ้างบอกเพื่อนๆหน่อย
ไม่มีปลาเก๋า
ปลาเก๋าแล้วก็ปลาอะไรฮะ
ปลาปลากระพง
ปลากระพง <laughs> เออใช่ใช่อันนี้คือเรื่องจริงนะ นี่ฮะ
สลิดหิน
ปลาสลิดหินอ่าใช่ปลาสลิดหินเยอะมากนะ นี่อุโมงค์ยักษ์ วันนี้น้องชอนก็พามาเที่ยวนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องน้องชอนไว้ด้วยนะฮะ ใช่ไหมให้กด subscribe ช่องเรา
ใช่ครับ ทุกคนต้องรีบกดนะครับถ้างั้น ผมจะไปต่อครับกดกันเยอะๆเลยนะครับ เพื่อนๆกดหรือยังครับ
นี่จะเป็นปลาสร้อยนกเขากับปลาสลิดทะเลเฮ้ยดูนะฮะมันข้ามหินมานะครับดูนะฮะเดี๋ยวมันจะพ่นนะครับเฮ้ย มันมาพ่นน่ะ น้องชอนเห็นป่ะ
แล้ว
ดูดูดูมันนี่มันข้ามหินแล้ว มันไปมันไปอมหินมาเสร็จแล้ว มันก็จะมาพ่นใส่ตรงนี้ ชอบดูนะ
มันมีหนังไปอ่ะได้เหรอ
ไม่หรอกมันอาจจะเอามาสร้างบ้านหรือเปล่าพยายามมันไปหายหายใจก่อน ไม่ไม่ต้องหายใจเลยเหรอ เดี๋ยวเขาบ้วนโชว์เรา ไอ้สองนี้เขาเล่นกันนะ
คนยังวิ่งไล่จับเหรอ
เออน่าจะใช่ลูก เขาเล่นกันสองนี้ไหมเอ้ยหนีหนีหนี
แล้ววิ่งไล่
ข้ามหินแล้วชาวข้ามหินแล้วคอยดูนะ เขาจะพ่นหินแล้ว
ก็อุ้มพี่ดูหน่อยมองไม่เห็น
อันนี้เป็นปลาข้าวเม่าแก้มดำนะเด็กๆดูนี่ แล้วตามันโตมากเลย ตาโตเหมือนน้องชอนเลย
ไม่มีอะไรเลย
นี่ไงอยู่นี่ช้อนดูตาเขาดิ ตาเป็นสีลุ้งเลยอะ
ป๊าแต่
ปลากำลังเหลืองจุดฟ้า
ไม่อ่ะอันนี้นะคะก็คือปลากระพงหน้าลาย อันนี้ก็ อันนี้ก็คือปลากระพงแบบเหลืองทอง อันนี้ก็คือปลาเก๋า
นี่โซนนี้จะเป็นกุ้งมังกรนะกุ้งมังกรเลนแล้วก็กุ้งกุลาดำดูดูหน้าหน้าตากุ้งกุลาดำนะ เออน่ารัก กุ้งมังกรมีตรงนู้นตัวหนึ่งอันนี้ตัวหนึ่ง
ก็คือปลาฉลามสีดำกับปลาฉลามสีกบนะครับ ดู ดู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  อันนี้นะคะก็คือปูหา จื้อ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 
มันคืออะไรฮะ
เปลือกหอย อันนี้ก็คือเต่าทะเล
ชอนเขาบอกอยากเจอปลาวาฬเนี่ย ใช่ปลาวาฬและนั่นคือปลาพยูน
เจอปลาวาฬ นี่ก็คือปลากระเบนค่ะ
มีปลาสิงโตอยู่ข้างในด้วย
อัน ปลาปักเป้า
น้องๆอันนี้คือปลาเหมือนหินเลยนะฮะนี่เป็นปลาที่อันตรายนะ ปลากระลังหัวโขนนะครับนี่มันมีชีวิตหมดเลยนะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปหยิบไม่ใช่หินนะครับนี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง นี่นั่นคือลูกตามันนะลูกตามันอยู่ข้างใน เฮ้ยดูสิ เออ
อันนี้ก็คือ ปลาตีนกับแมงดาทะเล แต่ความจริงมันไม่ใช่ปลาตีนนะครับ
มันคืออะไรฮะ
มันคือเด็ก
เด็ก
ใช่ครับ
มันทำไมมันคือเด็กอ่ะ
ก็มันเป็นเบบีที่ตัวเล็กอะมันตัวเล็กกว่าปลาตีนอะ ดูในสารคดี
อันนี้คือเม่นทะเลนะฮะน้องชอนบอกว่าสีฟ้านั่นแหละคือตาของมันนะฮะ น้องชอนรู้ได้ไง
น้องชอนดูในสารคดี
เฮ้ยจริงนะเพราะเราออกคลิปไปเนี่ยเดี๋ยวคนว่าเราได้นะ
นี่อันนี้ก็คือปลากระเบนนะคะ
นี่ไงมาแล้วมาแล้วดูดูดูปากเขาดิ
เขาไม่เห็นมันพองตัวเลย
บู
เขาไม่เห็นมันพองตัว
ถ้าเขาตกใจเขาถึงจะพองตัว
หนามหนามเป็นทุเรียน
เฮ้ยน่ารักอ่ะดูน่ารักอ่ะดูเขาเล่นกันอ่ะเฮ้ยมันจุ๊บกันมันจุ๊บกัน
มันจุ๊บ
<laughs> มันดันอีกตัวหนึ่งอ่ะดูดิเอ้ยมันสู้มันสู้ เฮ้ยมันสู้กันมันสู้กัน ไอ้ตัวข้างล่างนี่บอกเฮ้ยฉันไม่รู้เรื่องนะฉันไม่เกี่ยว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยไอ้ตัวนี้เหมือนเป็นบอสอ่ะ เฮ้ยมาโชว์ตัวด้วยฮะ เอาแล้วตัวนี้ลงมาแล้วช้อนมาแล้วมาแล้ว สู้กันอีกแล้ว
เอามือไปรูปทำไมไปซื้อดูหน้ามันดิ
เฮ้ยชอนนายเห็นฉันไหมฉันอยู่ตรงนี
เห็นแล้ว เห็น้แล้วเลยทำไมนายไม่เห็นจะพองตัวเลยอ่ะ
ฉันยังไม่เจอพายร้าย อันนี้ได้เป็นตัวเมียป่ะ
ได้ไงอ่ะ ทำไมถึงคิดว่าเป็นตัวเมีย
ดูตัวมันเล็กอ่ะ
อ๋อตัวผู้ตัวอ้วน
เออมันจะต้องเบ่งไงเนี่ยมาแล้วนะ
เฮ้ยมันจะคุยกับช้อนดูดิ
หน้าตาเหมือนกบเลย
เฮ้ยมันเอาหน้าไถไปไถมาเหมือนแมวหมาเลย
เฮ้ยว่าไงชอนเห็นฉันเปล่าเพื่อน
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
มันจุ๊บปุกอ่ะ นี่มันตัวเอียงๆวะ
ดูจมูกมันดิใช่จมูกปะวะ
มันไม่มีจมูกอ๋อมีจมูกที่มันเป็นเหมือนขาวนะ
เออ
เฮ้ยตัวนี้มาแล้วตัวนี้เดี๋ยวมา มาหาเรื่องเปล่า อืม
นี่คือปลาปักเป้า อันนี้ก็คือตัวตู้ปลาเก๋ายักษ์นะคะ
นี่นี่ช้อนอยู่นี่ อย่างมันนิ่งมากเลยอ่ะ นี่อันนี้จะเป็นตู้ปลาแนวตั้งนะ ดูแต่ว่าจะเป็นตู้แบบเล็กๆหน่อยสัตว์ก็จะตัวไม่ใหญ่นะอ้าว สุดแล้วชอนถึงแล้ว เบิร์ดแล้วชอน นี่คืออะไรฮะบ่อปลาอะไรปลาอะไรน้องชอนรู้
ปลานีโม
ปลานิโมมันคือปลาการ์ตูนนะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ปลานีโมดำ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ปลานีโมดำ
เฮ้ยดูตัวเขาดิชอน แล้วมีปลาดาวด้วยนะ มีดาวทะเลด้วย
แล้วก็มีปิง
เออนี่ปิงใช่ มีปลาดาวทะเลด้วย มันน่ารักมากเลยอ่ะ อ๋อนี่ไงชอนชอนนีโม่ข้างในเป็นสีเหลืองเห็นไหมตรงนู้น เห็นยัง เออหน้าตาเขาน่ารักมากเลยชอนนะ นีโม่ดำนี่เต่า โอ้โห
อุ้มหน่อย
พูดถึงใกล้ชิดมากเลยนะ สวยงาม ลุงเต่าลุงเต่า
ไม่ไหวไม่ไหววะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เราชอนเห็นเต่าไหม
ไม่เห็น
เฮ้ย ดู อยู่นู้นแล้วโชว์หลังโชว์หลัง อันนั้นอันนั้นคือลุงเต่าอันนี้คืออันนี้คือเหม็นเต่า
วันนี้ฉันก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย